สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Godji Family ครับวันนี้นะครับน้องก๊อตจินะครับจะมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับเป็นครั้งที่
เจ็ด
เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับก็คือเมื่อวานนี้ได้ไปเรียนกับอาจารย์โจมาฮะสอนวิธีการเลี้ยวที่มันเลี้ยวได้เยอะๆต้องทำยังไงนะ
ต้องยกหลัง
เอาต้องยกหลังอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก๊อตจิจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงโอเคปะ
เดี๋ยวก่อนทำท่าเอสวาน
ไป ตอนนี้น้องก๊อตจิก็มีประสบการณ์บนบอร์ดที่ดีขึ้นนะฮะ ก็คือไหนทำให้ดูหน่อยตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ทำให้ดูหน่อยครับก็คือสามารถสามารถกระดกท้ายได้หน่อยหนึ่งแล้วนะ นี่เป็นไงล่ะ นี่เป็นไงล่ะ อ่าอ่านี่นะฮะนี่นะฮะนี่ครับประสบการณ์บนบอร์ดเริ่มเยอะขึ้นนะฮะก็จะกล้าเล่นมากขึ้นนะฮะ เมื่อวานไปขึ้นแรมมานะฮะ โอ้โหโอ้โห นี่คือการขาไถนะฮะนี่นี่ก็จะเลี้ยวได้มากขึ้นนะครับก็เหยียบไปฝั่งหนึ่งลึกๆเพราะน้องก็จิตตัวเบามากเลยนะฮะ surf surf ให้ดูหน่อย surfskate ให้ดูหน่อย surf ให้ดูหน่อย <laughs> surf แบบรัวๆไปไกลๆขี้นกดิ เดี๋ยวมันก็ขี้ลงมาใส่หัวหรอก
อะไรนกไม่เห็นมี
นี่ไงข้างบนเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมันขี้ลงมาใส่หัวหรอกเราไปเล่นตรงไกลๆนู่นอย่ามาเล่นตรงนี้ <laughs> อี ชน ไปเล่นไกลๆเห็นไหมลายขี้นกเนี่ยมันต้องมีนกอยู่แล้วเนี่ยเนี่ย เนี่ย เออมีนกอ่ะเอาโอเค ไปเล่นตรงนู้นดีกว่า เดี๋ยวมันขี้ใส่หัว surf ให้ดูหน่อย surf ให้ดูหน่อย surf ให้ดูหน่อย เมื่อวานเห็นพี่เขาเล่นสเก็ตนะครับเขาใช้ขาไถ อ่าแต่ surf อย่างนี้ก็ไปนะ ไปเหมือนกันนะ กระดกท้ายดูหน่อยกระดกท้ายดูหน่อยเลี้ยวเลี้ยวแบบกระดกท้าย กระดกหน้ากระดกหน้า กระดกแบบ snap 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 สั้นนะ snap สั้น อ๋อนี่คือการยืน ยืนบนบอร์ดนะ อ่านี่นี่นี่อ่าอย่าหัดตรงนี้ก่อนครับแล้วค่อยจะไปเดี๋ยวค่อยไป snap ฮะ หัดหัดกระดกก่อน หัดตรงตัวบนบอร์ดนี่เป็นไงครบรอบแล้วอ่า สุดยอดอ่ะ อือหือไปเห็นพี่เขาไถมานะครับ แต่ว่าพี่เขาเล่นเป็นสเก็ตบอร์ดนะฮะตอนนี้เราเอาเซิร์ฟสเก็ตมา ไถ โอ้ โอ้โหนี่คือวันที่เจ็ดนะครับประสบการณ์บนบอร์ดครับที่มากขึ้น นี่ อันไหนมาสอนเพื่อนๆหน่อยว่าเลี้ยวเยอะๆทำยังไง เวลาเวลาเลี้ยวเยอะๆต้องทำยังไง ขึ้นให้ดูหน่อยอ่ะเดี๋ยวป้าไปถ่ายหนัง อ่ะไหนเวลาเลี้ยวเยอะๆต้องทำยังไง
อย่างเงี้ย
ก็คือเหยียบให้มันเยอะๆใช่ไหมให้มันเอียงไปเยอะๆแล้วมันก็จะเลี้ยวได้มากขึ้น
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค ก็คือต้องขยับขามาเพราะขาไม่เต็มบอร์ดนะ นี่ เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้ โหนี่คือหมุนให้ดูนะฮะ <laughs> เหนื่อยยัง ยังไม่เหนื่อย วันนี้เล่นไม่รู้จักเหนื่อย แต่จริงๆเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันสามารถออกตัวโดยไม่ต้องใช้ขาไถได้นะ ใช่แต่ว่าก๊อตจิกำลังหัดเอาขาไถอยู่ มันจะมีความยากก๊อตจิอย่ามือไปเคลียร์ดิ ไปล้างมือเร็ว <laughs> มันมีที่ล้างมือนะ ตรงนี้ข้างหลัง สองมือเลย เฮ้ย <laughs> ไถเร็วกว่า เฮีย อันนี้คือสเก็ตบอร์ดนะ
เลี้ยวไม่ได้
ใช่ เลี้ยวได้แต่ได้น้อยมาก ต้องใช้กระดกท้ายเอา เหมือนที่ฝึกเมื่อกี้ ค่อยๆกระดกช้าๆ ถ้าเร็วเราจะล้ม โอเค เป็นไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆ โอ้โห สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้หนูด้วย
กด subscribe ให้น้องก๊อตจิด้วยนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า
บายบาย
บ๊ายบายครับ